แต่นั้นนางอมิตตาอาหาจึงกล่าวว่าดูลาเท่าทานสูงเดยแม่นว่าคนทั้งหลายฝูงมาดากูนั้นก็มีมากเหลือหลายเต็มดอนสายและห่มไม้ กูก็บ่จำตื้อหน้าเขาได้หมดสุคนนั้นแทนดีๆและนามากูจักเล่าแต่ผู้กูจะได้เคยเห็นหน้ากันให้ท่านฟังเด้อ เราก็เล่ามาเจอนางเด้อฟังเอาเด้อฝูงมาดากูนั่นก็บ่เท่าบ่แก่ผิวซ้ำแม่ของกูพุ่นละนะ มันไม่เห็นเสียงสู้ ว่าสิเอาไปซ่อนฟังเอาทอนฝูงกูหูซื้อกูก็จำตื้อนาเขาไว้กะบ่หลงดอกหน้าบักทานสู้ เด้ออีหนึ่งนั้นชื่อว่าอีแม่สัมมาเจอีแม่คาเขาเมียงกกกาเคียงปานผีพุ่งเลียมันเพิดเอียนเนียเอียนเนียเฮ็ดนาซุ่มเบานุ่มเขาก็ว่าบ่ค่อยสอยบ่อยๆสินขัดกลางย่างบาดกว้างปานหวดซุยซ้ายมีเรือลายเงายิ่งน้ำใหญ่สิงสองข้ามกับทางอีขี้กากลามเพื่อเนื้อเป็นเสือศาสตร์ของพามกับทางอีแม่เซนเบนแคนงอกปากให้ออกปันพีมันมาเปิดหินเสนามันเดินข้างหาผัวเมื่อมันหัวข้างมันโง่ลงโค้งกับทางอีเอลทรงสินเคินตามมันเพลินหาสู้ปากโบโหคือดังพิสูนอีนั่นก็ให้อีเนื้อ กับทั้งอีจุนจูศพเตื้อยเมื่อเยื่อยขี่หมกไหลเลียวบังไกคือทรงผีเป้ายังกะแม่นสู้บักเท่าสู้เส้นคนนั่นแหละนากับทั้งอีคำเตือนตามมันเพลินหาเบาพอห้างไงตับตั้งเรื่องเหิงทำลายเพิงมาใส่สองแก้มไข่ตะโกนตนคอนมาดาปอยเต่าหน่อยทอแม่มือกับทั้งอีขี้กะยือไออยู่ที่โทษที่โทษทองอดโหดคือดังพี่ตายเข้ามาสีนากับทางอีพีบ้ากิดบ่พอนามันงอทอซองกำปั้นขี้กังยันทั่วทั้งกิ้งบิ่งแพดำขัดซอยห้อยดุกไว้เฮาแคนกับทั้งอีดักแงนมันมาแคนงาไม่อีนั่นก็ให้อีเนื้อ กับทั้งอีแม่ข้าเขาสารมันทางหกเทือดอมเบาเงินน้อยปากใจใจเสียงจางกับทั้งอีตาฟางหัวลันสมเจะมันอยู่หนทางแวะเข้าบ้านหัวมันลานบ่มีผมป่านมยานมาใส่ถือคนไลตีกูอีนี่ก็แม่นสู้ห้างมึงหันแล้วสู้เก่ามึงหันแล้วบักทานสู้ เลยกับทั้งอีเข้าเมานุ่งสินเก่าได้แสนปีผัวมันตีขอบมันโบหูมันมาอยู่คนกูกับทั้งอีพันลานตาเลือกหิมปากเมื่อคุ้งคอมันมายอตีนใส่นาใจเสือซาทรงตายกับทางอินาลายหงหิวปากงีคิวทางลับตาสั่งมันก็มาเปิดหลังและเปิดนาทางเปิดพาและขันนมกูกับทางอีจุนจูพร้อมเรื่องหางไห้อีนั่นมันแห่งสำหาวเมื่อมันเป็นสาวมันเดียนไล่ฟ้าอาปากกวงได้สามกำกับทางอีสูงขาวดำกำเกิงอปะ มันมานั่งยองเยาะเฮ็ดหน้าก้มแมวแตวแววแววโอ้ ทั้งค้างบำมา งำปากแล้วมาสีนากูจับไม่ทูแดกก้นหายพอคนเหลือเกินเตือนกันมาอยู่ทามไม้สิคาให้กูตายใบก้อนหินแข้งใส่ถือหัวไหลกูจนว่าพองจนว่าน้ำตากูนองอาบนา เขาพร้อมกันมาเลยคากูบ่จากแนวเสียงแซวแซวห้องดาออกปากบานางเอ้ยดูลานางอมิตตาเหตุสันใดนมมึงสังมยานตนเตนหน่อยที่ว่าพัวอินอ้อยจะเมื่อกลางคืนนมเป็นหมื่นกำเสาทั้งสองเต่าเล่ายันล้นเขาก็ไหว้กูแท้ดิลีละนา